นั่นเนี่ย เชื่อไหมเหมือนเป็น พระพุทธรูปหรือเปล่า เชื่อไหม สองอันเลยนะทุกคนสังเกตทุกคนว่าจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่า ที่แสดงออกมาให้ผมเห็นนะทุกคน
เล็กเหรอ
ใช่ครับพี่ชายผมชื่อเล็ก
เรารู้สึก
แล้ว คุณนี่เป็น คนที่พี่เล็กทุกคน พอถามถึงผมนะว่าผมมีแฟนยังผมก็ตอบไปแล้วว่าผมมีแล้วนะ แล้วก็มาคนเดียวแบบนี้ ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายกับเขานะ นี่คือ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ทุกคนครับก็วันนี้ผมเนี่ยจะไปป่าแห่งหนึ่งนะ ซึ่งผมจะขึ้นไปกราบไหว้ท่านฤาษีนะ เพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ได้เจอกับท่านฤาษีมาค่อนข้างที่จะนานนะ ฤาษีท่านนี้เนี่ยพวกพี่แฝดก็รู้จักนะ พวกพี่แฝดเนี่ยแนะนำผมนะให้ผมเนี่ยขึ้นมาหาท่านฤาษีบ้าง นะ ก็นานแล้วนะที่ไม่มีใครขึ้นมาหาท่านฤาษีกันเลย ก็วันนี้ผมเนี่ยจะขึ้นไปหานะ ก็มีของติดไม้ติดมือมานะ ข้างหลังเนี่ยอยู่ในกระเป๋านะทุกคน ก็นะ คนฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก่อนจะดูคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วย และฝากติดตามช่องทางเพจ Facebook ชายกิจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเริ่มเดินทางไปหาท่านฤาษีกันเลย ไป เดินทางกัน นี่นะทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางมาละ เฮ้ยโอ้ทุกคนผมตกใจหมดเลย เจออะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย เชื่อไหมเหมือนเป็น พระพุทธรูปหรือเปล่า เชื่อไหม สองอันเลยนะทุกคน ใครมาทำอะไรตรงนี้หรือเปล่าทุกคน ตกใจนะเจอเหตุการณ์แบบนี้ หรือจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับผมหรือเปล่าที่เจออยู่อย่างนี้ ไปทุกคนก็ ออกห่างจากตรงนี้ดีกว่านะ ไม่ขอยุ่งเกี่ยวดีกว่าไป ตกใจหมดเลยนะเจอเหตุการณ์เมื่อสักครู่เนี่ยทุกคน ก็ดูจากสภาพตอนนี้นะ ทุกคนฝนน่าจะเพิ่งตกไปเมื่อคืนนะ เนี่ย ผมจะบอก ใบไผ่ยัง เปียกอยู่เลยนะเนี่ยเจอไหม อยากจะบอกว่ายุงค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับทุกคน เพราะว่าบวกกับฝนตกแล้วป่าชื้นๆแบบเนี้ย ยุงมันค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคน ก็พยายามจะพูดน้อยๆนะทุกคนเพราะว่ามี เอฟ ซี บางท่านบอกว่าให้พูดน้อยลงหน่อยนะได้ครับเดี๋ยวผมจะทำตามนะทุกคน ก็จะเดินถ่ายไปแบบนี้จะพูดเป็นบางช่วงบางช่วงนะ ก็จะให้ชมบรรยากาศไปช่วงระหว่างเดินทางนะทุกคน ก็อาจจะพูดบ้างไม่พูดบ้างนะ ทุกคนตอนนี้ผมก็จะ ต้องเดินขึ้นเนินค่อนข้างที่จะสูงนะ ผมก็จะหยุดพูดนะเพราะว่ามันต้องใช้ กำลังในการเดินขึ้นไป เกิดผมพูดไปด้วยเดินไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้ผมเหนื่อยง่ายนะไป นี่นะที่ผมบอกเป็นเนินแบบนี้นะ สักครู่นะทุกคนผมขอหยุดพักหายใจตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อน นะ เดี๋ยวถ้าหยุดหายใจเสร็จเนี่ยผมก็จะรีบเดินทางต่อ ตอนนี้ขอ หยุดสักครู่หนึ่งก่อนนะทุกคนไป มาทุกคนก็ตอนนี้ผม พักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็เดินทางมาได้อีกพักใหญ่ๆแล้วก็มาถ่ายคลิปต่อนะ เหมือนผมจะได้ยินเสียง น้ำเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็คิดว่า อีกไม่ไกลเท่าไหร่ละก็คงจะถึงที่ ท่านฤาษีอยู่นะทุกคน คนได้ยินเสียงน้ำไหม เสียงน้ำมันก็ค่อนข้างที่จะ ดังออกมาแล้วนะ ก็มันต้องหาทางลงไปนะทุกคน ก็ต้องบอกว่าวันเนี้ยบรรยากาศไม่ร้อนนะทุกคน ครึมๆนิดหน่อยนะ เจอต้นไม้ล้มไหมทุกคน ล้มพาดมาฝั่งนี้นะดีนะไม่ล้มขวางทางเดินเรา ดิ แล้วอย่างข้างบนนั่นนะมีกล้วยไม้อยู่ด้วยนะทุกคน ไป เดินทางต่อ ทุกคน ป่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลยนะเขียวขจีไปทุกจุดเลยตอนนี้ พอผมเองก็เคยมาที่เนี้ยตอนที่ มันแห้งแล้งมากเลยนะ แบบว่า แห้งจัดๆเลยก็ว่าได้ แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปคนละแบบกันเลยนะทุกคน ทุกคนก็พอจะดูออกใช่ไหมว่าเมื่อก่อนกับตอนเนี้ยต่างกันยังไงต่างกันมาก ดูดิทุกคน ต้นไม้ใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ดูดิ เหมือนผมอยู่กลางหุบเขาเลยนะตอนนี้ ว่าผมเองตอนเนี้ย ก็จะลงไปอีกทางหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าผมได้ยินเสียงน้ำ ผมจะเดินตามน้ำไป ก็จะได้ถึงไวๆนะทุกคน ทุกคน เหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเลย ตอนนี้ ได้ยินเสียงมาจากข้างล่างเนี่ยพอดีเลยนะทุกคน เนี่ย เหมือนมีการพูดคุยหรือเดิน อยู่อะนะทุกคน เดี๋ยวลงไปดูก่อนนะทุกคนว่ามันคืออะไร ค่อยเดินไปนะทุกคน อย่าวู่วามจนเกินไป ผมก็พยายามหามองด้วยตาเปล่าด้วยนะทุกคน ผมก็ต้องดูแล ร่างกายผมด้วยนะ เพราะว่าต้องดูแลสุขภาพด้วย เพราะว่าตอนเนี้ยยุงเยอะเหมือนกันนะทุกคน ผมต้องหาเสื้อเนี่ย ปิดแขนให้มิดก่อนนะอันดับแรก เพื่อไม่ให้ยุงเนี่ย มากัดผมนะ เนี่ยเสียงน้ำค่อนข้างที่จะดังเลยนะทุกคน เสียงมันมาจากข้างล่างเนี่ยนะทุกคน จากข้างล่างเนี่ย ผมก็ยังไม่เจอเลยนะ แต่ เสียงจะ ชัดเลยนะ มาจากข้างล่างเนี่ย ทุกคนได้ยินก็คอมเมนต์บอกได้นะ ว่าได้ยินเหมือนกับที่ผมได้ยินหรือเปล่า ผมก็พยายามหาดูอยู่นะ ยังไม่ลงไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่ออาจจะเป็นเสียงพวก ผีป่าอย่างนี้ ให้ผม ลงไปดูแล้วจัดการผมเล่นงานผมหลอกหลอนผมอย่างเงี้ยนะทุกคน เราต้องคอยสังเกตดูก่อน จะเดินลงไปก่อน จะเดินลงไปดูละ เพราะว่าผมไม่เห็นอะไรเคลื่อนไหวเลยนะ ดูจากตาเปล่ากับในกล้องเนี่ย ผมเป็นคนที่ อยากรู้อยากเห็นนะว่ามันเป็นอะไร อยากจะหาความจริงให้ได้ว่ามันคืออะไรนะ มดเกาะขานะทุกคนขอไป พยายามเอามดออกจากขาผม เสียงอะไรวะ ทางนี้ลงไปไหนก็ไม่รู้นะทุกคน ดูดิ ค่อนข้างที่จะลึกเลยนะ ถ้าตกลงไปนี่ก็มีหวัง เจ็บตัวได้นะทุกคนเจอไหม ลึกมากๆ อุ้ย หายผมเดินโดนใยแมงมุมที่ตัวเบลเลอร์เทอร์เลยนะ ทุกคน เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรอีกแล้วอะ เหมือนอยู่ข้างหน้าผมเลยนะ เหมือนเสียงเดินนะ ทุกคนได้ยินไหม ตอนนี้ผมเฝ้าสังเกต อยู่นะ ว่า มันมาจากทางที่ผมมา หรือมาจากทาง ทางที่ผมกำลังจะไป ตอนนี้ต้องตั้งสติ และฟังเสียงให้ดีก่อน ทุกคนขออภัยนะ แล้วผมก็ได้กินสาบๆมาด้วยนะตอนนี้ ทุกคนผมได้กินสาบจริงๆอะแรงมาก แรงแบบว่ามันลอยมาทางจมูกผมเลยอะ แรงจริงนะทุกคน ถึงขั้นต้องจามเนี่ย กินสาบเนี่ย ไปทุกคนเดี๋ยว ผมไปหาสิ่งนั้นให้เจอก่อนผมจะเริ่มถ่ายให้ดูอีกที นะตอนนี้ผมขอหาตัวมัน หรือเจอใครเนี่ยผมหาให้เจอก่อนแล้วผมจะอัปเดตให้ดูนะ ผมขอรีบก่อน ไป ทุกคนครับตอนนี้ผมเจอกับ ใครไม่รู้นะคนหนึ่งเนี่ยเจอไหม ซึ่งผมแอบมองดูเขาอยู่ ก็ไม่รู้นะผมหลบอยู่หลังนี้ทุกคน เจอไหม ที่ผมซูมเข้าใกล้ๆแล้วนะ ทุกคน ขอดูอาการสังเกตก่อนว่าเป็นคนหรือเป็นผีป่านะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าที่ที่เจอที่อยู่ตรงเนี้ยเป็นคนหรือเป็นผี ผมลองสังเกตดูก่อนว่าจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่า ที่แสดงออกมาให้ผมเห็นนะทุกคน ผมมาดูข้างๆผมด้วยนะตอนนี้ว่า เจออะไรหรือเปล่า เราตั้งกล้องก่อน เราก็จะเข้าไปถามนะว่าเป็นเดี๋ยวผมเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นสมิงหรือเปล่านะ คุณ คุณเป็นใครครับ
เรามาเล่นน้ำ
คุณใช่สมิงป่ะครับเนี่ย
ไม่เราเป็นคน
อันจุด เฮ้ยทุกคน ดูจาก หน้าเขาแล้วนะคุ้นๆกับ คนที่พี่เฟดเล็กเคยเจอเลยนะ
ใช่เหรอ
นี่ใช่ คนที่ เคยเจอกับพี่ชายผมหรือเปล่าครับ
เล็กเหรอ
ใช่ครับพี่ชายผมชื่อเล็ก
เรารู้จัก
แล้ว คุณนี่เป็น คนที่พี่เล็กเจอใช่ไหมครับที่ที่พี่เล็กเรียกว่าสาวหมู่ห้าครับ
อ๋อบ้านเราอยู่ ห้า
แล้วมาทำอะไรที่นี่คนเดียวครับ
เรามาอาบน้ำ
แล้วมาแบบนี้นี่ไม่กลัวเหรอครับ
เรามาบ่อย
ทุกคนเข้ามาบ่อย และอย่างมาคนเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะ
เธอจะเล่นน้ำกับเราไหม
อืมไม่ครับพอดีว่าผมได้ยินเสียงอะไรคุยกันเสียงค่อนข้างที่จะดังผมก็เลยเดินมาดูว่าเป็นอะไร ทุกคนผมก็เตรียมมาอย่างดีนะพอเจอแล้วเจอหน้าเขาเนี่ยคุ้นเลยนะว่า เป็นคนที่พี่แฝดเล็กเนี่ยเคยเจอนะ
เราเป็นคนเราไม่ใช่ผีนะ
อืมผมผมเข้าใจครับ
แล้วพี่ชายเธอไม่มาด้วยเหรอ
คน พอดีพี่ชายผมมีธุระครับ
เธอชื่ออะไร
ผมชื่อกิตครับ เป็นน้องชายของพี่แฝดเล็กครับ
เธอมีแฟนยัง
อ๋อมีแล้วครับ ทุกคนเขาถามถึงผมนะว่าผมมีแฟนยังผมก็ตอบไปแล้วว่าผมมีแล้วนะ แล้วก็มาคนเดียวแบบนี้ ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายกับเขานะ นี่คือมาเนี่ยไม่กลัวอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่เรามาที่นี่บ่อย
มาบ่อยก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะคุณ คุณก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยนะ
ขอบคุณนะ
ตอนนี้มานานหรือยัง มาถึงตรงนี้นานหรือยัง
เรามาได้สักพักแล้วแหละ เรากำลังอาบน้ำ
อืม อืม เป็นสาวหมู่ห้าใช่ไหมครับ
ใช่บ้านเราอยู่ข้างๆเธอไงบ้านเธออยู่หมู่สี่ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
เราอยู่หมู่ห้า
หมู่ห้าก็ต้องขึ้นไปข้างบนอีกนะทุกคน แต่บ้านผมว่าหมู่สี่อยู่ใกล้กว่านะ
ใช่ เราเดินมา
อืม เดินมาก็ค่อนข้างที่จะไกลเลยนะทุกคน หมู่ห้ากับหมู่สี่เนี่ย ก็คือคนละหมู่บ้านกันเลย งั้นผมไม่รบกวนคุณละ คุณก็ทำอะไรของคุณไป ผมก็จะเดินทางของผมไปแล้วนะ
เราไม่เล่นน้ำกับเราเหรอ
ไม่ครับ พอดีผมมีธุระ ธุระครับ
มาเล่นด้วยกันก่อนสิ
ไม่ครับ ผมรีบจริงๆครับ ผมต้องขออภัยนะว่าถ้าผม ว่างนะผมก็สามารถเล่นเป็นเพื่อนได้ แต่ตอนนี้ผมมีธุระจริงๆ ทุกคนเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ผมขอตัวปิดคลิปและเดินทางไป ทำธุระของผมก่อนนะ ไปทุกคน สวัสดีครับ